มาสวัสดีครับอ่าวันนี้ร้านโสธรศิลป์ ได้นำเอาความรู้ เกี่ยวกับ เรื่องราวของเสมา สองพันห้าร้อยเก้า มานำเสนอครับผมอ่า เผื่อจะมีประโยชน์ครับผม ไม่มากก็น้อย สำหรับเหรียญเสมาปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างมากครับผมอ่า เพราะว่าอ่า ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับผม ได้เดินทางมา เปิดโรงเรียนพุทธโสธรครับผมที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อ่าก็ได้ทำ พระ รุ่นต่างๆครับผม อ่าเหรียญต่างๆรวมถึงพระบูชาครับผม เพื่อถวายแด่พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผมรัชกาลที่เก้าในเวลาที่ท่านเดินทางมา เสด็จมาเปิดโรงเรียนครับผมอ่า ซึ่งเป็นปีมหามงคลครับผม แล้วก็เป็นปีที่อ่าได้รับความนิยมมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นพระบูชารวมถึงเหรียญต่างๆครับผม อ่าเหรียญอาร์มเหรียญเสมา รวมถึงเหรียญ เสมาปี สองพันห้าร้อยเก้า นี้ด้วยครับผมเอ่อเหรียญเสมา สองพันห้าร้อยเก้า นี้ก็จะแบ่งออกเป็น เนื้อต่างๆดังนี้ครับผมเอ่อเนื้อแรกก็เป็นเนื้อทองคำครับผม สองพันห้าร้อยเก้า แล้วก็เนื้อเงินครับผมเนื้อเงินแบบในภาพนี้ครับผม อ่า เนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อ เนื้อทองแดงกระไหลทองครับผม แล้วก็เนื้ออัลปาก้าครับผมมีอยู่ด้วยกันสี่เนื้อครับผมทองคำเงิน อ่าทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้อ อัลปาก้าครับผมอ่า ส่วนทองคำก็จะแบ่งออกเป็นสองสีนะครับผมอ่าเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับผม อ่า ซึ่งราคาปัจจุบันค่อนข้างสูงสูงมากๆครับผมหลายๆแสนเลยครับผมเออ ส่วนเนื้อเงินลงยาก็จะแบ่งออกเป็นสีต่างๆดังนี้ครับผมอ่าในภาพก็เป็นสีเหลืองครับผม แล้วก็มีสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงิน เขียวแดงฟ้าน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองนี่ครับผมเออ ที่นิยมสุดก็จะเป็นสีเหลืองกับสีฟ้านะครับผมอ่าสีต่างๆก็จะลดหลั่นลงมา อยู่ที่ความสวยด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้ออัลปาก้าครับผม ที่จะ อ่านำมาเสนอเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาสีเหลืองนี่ครับผมอ่า เนื้อเงินลงยาสีเหลืองก็จะแบ่งออกเป็นสี่อ่าสี่พิมพ์นะครับผมสี่พิมพ์ อ่าพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์อ่าเขาเรียกว่าบล็อกยันขีดนะครับผมบล็อกยันขีด อ่า บล็อกยันขีดก็จะมียันขีดตรงนี้ครับผม อ่าเป็นเป็นเป็นเส้นตรงนี้ครับผม เขาจะเรียกว่าบล็อกยันขีดนะครับผมอ่าหรือว่าบล็อก เป็นบล็อกเดียวกับบล็อกทองคำนะครับผมอ่าบล็อกนี้ อ่า เสร็จแล้วก็จะมีบล็อก R ขีดครับผมบล็อก R ขีดอ่าเขาจะมีขีด ขีดตรงสระอาตรงนี้ครับผม อ่า ตรงนี้ครับผมซึ่งเป็นบล็อกที่นิยมสุดนะครับผมในในเหรียญเงินครับผม อ่าแล้วก็บล็อกรัศมีครับผมรัศมีก็จะเป็น เส้นรัศมีตามตาม อ่าตัวหนังสือนี่ครับผมสวยงามอีกแบบครับผม อ่า บล็อกยันขีดอ่าบล็อก รัศมีแล้วก็บล็อก R ขีดครับผมอีกบล็อกก็จะเป็นบล็อกรอเรือขีดนะครับผมรอรอรอเรือขีดตรงรอเรือนี่ครับผม มีเหรียญกันสี่พิมพ์นะครับผม อ่า ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ บล็อกยันขีดครับผมอ่า มาขยายดูนะครับผม อ่าบล็อกยันขีดเขาจะมีขีดตรงนี้ครับผมเห็นไหม อ่านี่เห็นไหม เขาจะมีบล็อกยันเขาจะไปขีดตรงนี้ครับผมเรียกว่าบล็อกยันขีดนะครับผมบล็อกยันขีดอ่า แล้วก็จุดเอ่อจุดจ่ายตังก็จะเป็นเส้นนี้ครับผม อ่าเห็นไหมเขาจะมีเส้น นี่ครับ เส้นคมๆตรงนี้ครับผม เห็นไหม เออ ตั้งแต่ตั้งแต่ปลายยันนี่เลยครับผม ลากลงมาตรงนี้ครับผม อ่าจุดจ่ายตังค์ครับผม อืม คมๆนะครับผม อ่า อ่าดูเก๊ดูแท้ดูยังไงครับผม ดูถึงความเป็นธรรมชาติของเหรียญครับผมความเป็นธรรมชาติผมจะย้ำเสมอครับผมว่าให้ดูถึงความเป็นธรรมชาติของเหรียญครับผม ให้สอดคล้องกับอายุพระครับผมอ่า เหรียญนี้ค่อนข้างเก็บมาดีครับผมอ่ากระไหลทองยังอยู่เต็มครับผม เพิ่งจะแกะออกมาจากกรอบครับผมกระไหลทองยังอยู่เต็ม อ่าเหรียญเสมาอ่า ถ้าพบเห็นโดยทั่วไปใบหน้าจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับผมอ่าจะเขาจะมีบางองค์เขาจะมีรอยตะไบนะครับผมตะไบตรง ตรงหน้านี้ครับผม อ่าจะมีรอยตะไบครับผม อ่าตรงนี้ครับผม ของข้างเลยครับผม อืม ช่างสมัยก่อนเขาจะตะไบครับผมไม่ว่าจะเป็น ปีต่างๆครับผมตั้งแต่สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญเสมาแล้วก็สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสามเขาจะมีรอยตะไบนะครับผมเห็นว่าตัวหนังสือเขาจะมีรอยตะไบนี่ครับผม อ่าเขาจะมีรอยตะไบเก็บงานครับผม ตรงองค์พระก็มีครับผมเห็นนะตรงนี้ครับหัวเข่าก็ ตรงร่องตรงฐานนี่ครับผมก็จะมีรอยตะไบนะครับผม อ่าองค์นี้ก็ไหลยังดีครับผม อ่าแล้วก็ ใบหน้ายังติดชัดเจนครับผม อ่าจุดสังเกตครับผมตามร่องร่องอ่าร่องฐานร่องเอ่อร่องกระดกนี่ครับผมร่องลายกระดกนี่ครับผมเนี้ยเขาจะมีเส้นวิ่งครับผมเห็นไหม เนี้ยเขาจะมีเส้นวิ่ง เออเห็นไหม เขาจะมีเส้นแบบเส้นเส้นวงเดือนครับผม วิ่งวิ่งวิ่งตามลำลายกระหนกเนี่ยครับผม อ่าจุดเป็นจุดเด่นของ ของบล็อกนี้ครับผมบล็อกคือบล็อกยันขีดนะครับผมนี่นะ จะมีเส้นวิ่งครับผม อ่าอย่างเงี้ยตามล็อกตามร่องนี่ครับผม อืม นี่ครับผมก็จะมีเส้นวิ่งหนึ่งครับผม เอ่อเห็นไหมฮะเส้นเยอะไปหมดเลยครับผม เส้นวิ่ง อันนี้ครับจุดจ่ายตังค์แล้วครับผมดูดีๆครับผมตามเส้นนี้ครับผม เส้นลายกระหนกครับผมเขาจะมีวิ่ง เอ เอ แล้วก็ตัว ตัวกระหนกต่างๆครับผมก็จะมีความคมนะครับผมมีความคมเด่นชัดครับผม ดูนี้ครับผมจุดไข่ปลานี่ครับผมเออเขาจะเด้งเป็นเม็ดเลยนะครับผม เขาจะเด้งเป็นเม็ดอ่าแล้วก็มีความคม อ่าห่วงก็อ่า หูก็จะเป็นเอ่อแบบโดนัทอย่างนี้ครับผมเอ่อโดนัทแล้วก็มี เอ่อปีกสองข้างครับผมเห็นนะ แบบนี้คือแท้เลยนะครับผมเห็นนะ คือดู ดูง่ายครับผมเพราะว่าพื้นผิวเขาจะไม่เรียบครับผมก็จะมีเส้นวิ่งครับผมเห็นไหม เส้นวิ่งเต็มไปหมดเลยครับผม แล้วก็มีความคมของ ลวดลายต่างๆครับผม รวมถึงเม็ดไข่ปลานี่ครับผมอืม อ่าแล้วก็เส้นต่างๆตรงนี้ครับผมเห็นไหม เออเขาจะมีเส้นวิ่งครับผม เป็นวงเดือนเลยครับผมอ่ารอบองค์รอบองค์รอบรอบกระหนกนี่ครับผม อืม อ่าส่วนองค์พระเขาก็จะมีความคมนะครับผมมี อ่าตามร่องฐานอะไรเขาจะมีเส้นวิ่งเช่นกันครับผม มีความคมแล้วก็อ่าป้าทิพย์ อ่า ตะแกรงพระทิพย์เนี่ยเขาก็จะมีความคมนะครับผมร่องฐานนี้ครับผมเห็นไหม เออเขาจะมีเส้นวิ่งครับผมเออ เออลักษณะของพระแท้นะครับผม อ่าแล้วก็ดูยาครับยืมยายาต้องแห้งครับผมยาต้องแห้งต้องใสนะครับผมเออยาต้องแห้งต้องใส เออ เออประมาณนี้ครับผม เออ อ่า อ่ามาดูขอบข้างมากครับผมขอบข้าง ขอบข้างเออ ขอบตัดครับผมขอบตัดเนี่ยดูลักษณะครับผมตรงนี้ครับผมเห็นไหมฮะ เอ่อถ้าเป็นเส้นตัดแบบนี้ครับผมเส้นตัด อ่าเส้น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 คมๆอย่างนี้ครับผมคือแบบนี้คือแท้เลยนะครับผม เอ่อ ของปลอมยังทำไม่ได้ครับผมเอ่อเส้นตัด อ่าเห็นไหม เออ นี่ครับผม เออ อ่า บางจุดก็จะเป็นเส้นตัดแบบฉีกครับผม ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกเออ ให้ดูตรงนี้ครับผม เห็นไหมเขาจะเป็นเส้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 นเลยครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับผมทั้งสองข้าง เออนี่ชัดเจนนะครับผมเห็นไหมอย่างนี้คือแท้เลยนะครับผมเส้นเส้นแบบนี้ครับผมเออตรงเนี้ย อ่า ตรงด้านบนเสมานี่ครับผมอ่าทั้งสองข้างครับผมเขาจะเป็นเส้นแบบนี้เลยครับแบบนี้ก็แท้เลยครับผมจุดจ่ายตังค์ได้เลยครับผมเออ แล้วก็ ไล่ลงมาเขาก็จะเป็น เป็นเส้นเช่นกันครับผมก็จะมีรอยฉีกด้วยครับผมเออ นี่ครับผม อืมเสมาศูนย์เก้าครับผมอันนี้จะเป็นบล็อกยันขีดนะครับผม อ่าหรือว่าบล็อกทองคำ อ่าสีเหลืองนิยมสุดครับผมอืม ก็จะประมาณนี้ครับผม ให้พี่น้องท่านไหนมีหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผมทุกรุ่นอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผม อ่า เพียงเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผมเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผม อ่าใส่เบอร์ในไลน์นะครับผมเพิ่มเพื่อนศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผมอ่าเดี๋ยวมันจะเด้งว่าร้านโสธรศิลป์ครับเสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับเดี๋ยวเราตีราคาให้ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั่นแน่ซื้อขายกันครับผมอ่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ